สวัสดีครับ ผมโปรคิวพงศกรชัยกุลครับ Golfing Ground Swing Tip ในครั้งนี้ครับจะมาพูดถึงเกี่ยวกับนักกอล์ฟที่มีปัญหาในการพัตต์นะครับ เคยได้ยินไหมครับว่าในการพัตต์ที่ดีเนี่ยเราต้องใช้ลำตัวช่วงบนในการหมุนหรือใช้ไหล่หมุนนะครับ แต่นักกอล์ฟจำนวนไม่น้อยครับที่เวลาพัตต์แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าไปแล้วเนี่ยโปรครับหมุนไม่ได้เลยตัวอกนิ่งเลยนะครับ แขนแยกแบบนี้ตลอดเลยนะครับผมทีนี้นะครับผมจะมาแก้ไขปัญหาจุดนี้ครับโดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับ เพียงใช้ลูกบอลเพียงหนึ่งลูกครับ ลูกบอลที่เราใช้ครับจะใช้ลูกบอลที่ไม่ใหญ่มากและไม่มีน้ำหนักมากจนเกินไปนะครับผมให้ใช้ในลักษณะของหนีบนะครับหนีบไว้บริเวณแขนในลักษณะนี้ครับผมจะหนีบไว้บริเวณของ forearm ด้านในแบบนี้ และยืนท่าพัตต์ปกติเลยนะครับถ้าเกิดเป็นนักกอล์ฟนะครับที่มีการพัตต์แล้วไม่มีการหมุนตัวนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะไปแต่แขนบอลก็จะหล่นครับแบบนี้เห็นไหมครับแขนมีการแยกตัวออกนะครับหรือบางคนเนี่ยไม่ถึงขั้นกับแยกแขนออกแบบนี้ แต่รู้สึกว่าตัวไม่หมุน เราจะมาเช็คกันดังต่อไปนี้ครับก็คือให้ลูกบอลเนี่ยเสียบไว้ที่เดิมแบบนี้นะครับ แล้วให้สิ่งที่โฟกัสนะครับโฟกัสคือลูกบอลนะครับ ให้รู้สึกว่าลูกบอลเนี่ยช่วงแรกอาจจะรู้สึกก้มมองก่อนก็ได้นะครับ ให้รู้สึกว่าพัตต์แล้วให้ลูกบอลเคลื่อนที่ออกไปด้านข้างนะครับ ในลักษณะนี้ เห็นไหมครับ ให้รู้สึกว่าโฮบอลไว้หนีบไว้นะครับ แต่ไม่ต้องหนีบแน่นจนเกินไปนะครับ ให้รู้สึกว่าให้บอลเคลื่อนที่ไปด้านข้าง เห็นไหมครับ เวลาที่บอลเคลื่อนที่ไปด้านข้างครับมันจะทำให้ตัวเราหมุนมากยิ่งขึ้น ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นให้ใช้วิธีนี้ก่อน เรียนรู้การหมุนตัวนะครับ จากลูกบอลในลักษณะนี้นะครับผม พอเอาบอลออกเนี่ยในถึงเวลาสนามจริงเนี่ยก็พยายามให้รู้สึกว่าแขนคู่นี้ไปด้วยกันจำลองภาพว่าเหมือนมีลูกบอลเนี่ยติดไว้ที่ forearm แขนทั้งสองข้างนะครับ ก็จะทำให้การพัตต์เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ที่ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นการใช้ลำตัวช่วงบนหรือ upper body นะครับ ก็ทำให้คุณเนี่ยมีการพัตต์ที่ดียิ่งขึ้นนะครับ หน้าไม้เนี่ยก็จะโดนกลางบอลมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่สูญเสียแรงและทิศทางครับ คุณก็จะเป็นนักพัตต์ที่มีการพัตต์ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ